I am prepared for the fight.
เราได้ currency กันมาแล้วนะครับผม วันนี้ผมมี 8,050 นะครับผม มันจัด Young Blood กันก่อนเลยผมจะจัดเป็น อันนี้แล้วกันนะโปรโมชั่นแถมฟรี 40 แพ็คนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะ ถัดไป เราได้ Young Blood มันกันมาแล้วนะครับ พร้อมกับ 40 แพ็คใช่ไหมเดี๋ยวผมจัด Void Walker ด้วยเลยนะฮะ ก็ใครดูรีวิวอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมี สกินนี้รีวิวต่อนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้มีสกิน Legendary ของ Bloodhound เต็มตัวไปหมดแล้วนะฮะ ตอนนี้ดูสิครับผม แล้วก็ซื้อสกินนี้นะครับ เราก็จะได้อ่าน Story ของ Bloodhound Young Blood ด้วยนะฮะ ก็บอกว่า Raised in a Village นะครับ เติบโตถูกเลี้ยงดูมาใน หมู่บ้านนะฮะ แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ ไม่ต้อนรับไม่สนับสนุนเกี่ยวกับพวกหุ่นยนต์นะครับ พวกเครื่องมือที่อัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ Bloodhound นะครับผมโตมาโดยที่ไม่รู้เรื่องเทคโนโลยีอะไรเลยนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งเขาได้ไปเจอ สถานที่แห่งหนึ่งที่มี Charge Rifle ที่ถูกทิ้งไว้อยู่นะครับ ก็เลยเอามาใช้สู้กับสัตว์ป่าที่มี พลังมากมายนะครับผม แล้วก็ชีวิตเขาก็ได้เปลี่ยนไปนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ดูสกินกันเลย อยู่กันกับสกินนะครับ มาถึงแล้วห้องซ้อมนะฮะ เดี๋ยว 80 แพ็คนั้นเดี๋ยวจะเก็บไว้เปิดนะครับผมตอนซีซั่นต่อไปนะซีซั่น10 นะครับผม นี่ นะฮะ ก็รอติดตามกันได้นะครับ ตอนนี้เราไปดูสกินลานก่อนนะครับผม นี่เลยนะฮะ ถุงมือก็จะเป็นแบบหนังนะครับผมเป็นโบราณโบราณหน่อย แล้วก็ มีเขาจะทำเป็นเหมือนกระดูกนะครับ ติดอยู่ที่แขนนะ เป็นอย่างนี้นะครับผมก่อนอื่นเรามาดู ท่ากันก่อนนะ ดูทั้งตัวเห็นไหมเป็นกระดูก นี่นะฮะ แล้วก็ เป็นสไตล์แบบ ชนเผ่านะ มี ไอ้ผ้าพันคอขนสัตว์เป็นแบบนก แล้วก็มี ธนูนะครับ แล้วก็หน้ากาก แล้วก็ใส่หัวกะโหลกสัตว์ด้วยนะฮะ เหมือนฉลามนะครับผม นี่นะฮะ ผสมผสานกับสีทองกับหนังกับอะไรผมถือว่า เป็นสกินสุดคลาสสิกอันหนึ่งนะครับผมที่ main Bloodhound น่าจะไม่พลาดนะฮะ นี่เลยนะครับผมต่อไปนะครับ ไปดูการเตะต่อยกันบ้าง yeah อ้าว yes เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเตะต่อยของ Bloodhound Young Blood นะครับผมแล้วก็ถ้าดูถุงมือแบบเต็มๆเราก็จะได้เห็นตัวสแกนของเขาจะเป็นสีเงิน นะครับสีเงินเมทัลลิกนะครับผม ตัดกับ หนังนะฮะหนังแท้นะครับ แบบนี้นะฮะแล้วก็เสื้อรู้สึกจะเป็นหนังกลับนะครับผมแล้วก็มีขนนกด้วยนะฮะ ผมว่าจะไม่ใช่ขนอีกาอาร์เธอร์ของเขานะครับ แล้วก็ไปดู ปืนกันบ้างนะครับ ว่าตอนถือปืนจะเท่สักแค่ไหนนะ ผมเลือกเป็น Wingman แล้วกัน พอดีเลยได้ skin นี้ นี่เลยนะฮะ นี่เลยนะครับ ใครชอบคลาสสิกคลาสสิกก็ skin นี้เลยนะครับผม อาจจะไม่หวือหวาเหมือน skin อื่นนะครับผมตัว ถุงมือนะ แต่ว่าผมว่ามันก็เท่อยู่นะดูดิ แล้วมาถึงช่วงสแกนแล้วนะ เราไปสแกนกันก่อนนะครับ ปั๊บ โอ้โห ใช้ได้นะ ตอนสแกนนี่มันเป็น เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ตอนสแกนนี่เป็นสีทองด้วยเห็นไหมทางด้านซ้ายนะครับผมเป็นสีทองเลย เดี๋ยวผมจะ Ultimate ให้ดูนะครับผม skin นี้ อย่าลืมไปติดตามคลิปต่อไปกันกับ Void Walker ด้วยนะครับ Skin Wraith นะ คลิปหน้านะครับ เราดูได้เลย นะฮะ นี่เลยนะครับ Ultimate นะฮะ
Trust in the All-Father.
นี่นะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะตอนใช้นะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม สวยงามมากๆ โห คู่กับ Wingman แล้วก็เท่ไปอีกแบบ นี่ สวยอยู่นะผมว่าใช้ได้เลยแหละ สวยงามมากๆนะครับผม และอย่างที่ได้เห็นตอนต้นไปแล้วนะฮะแอนิเมชันมันเปลี่ยนด้วยนะ แอนิเมชันตอน load screen นะครับ loading screen พวก skin lore ทั้งหลายจะเปลี่ยนนะ ยกเว้น บังกะลอนะครับ ยกเว้นบังกะลอกับจิบราลตานะที่มาอยู่ใน Collection Event แล้วมันไม่เปลี่ยนนะครับ แต่พวก Pathfinder พวกอะไรพวกนี้เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ skin นักสืบนะฮะ ก็คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ เราจะได้ไปดู gameplay กับ skin นี้กันแล้วนะครับ ว่าในเกมจริงอ่ะมันจะเฟี้ยวมันแค่ไหนนะครับผม ได้ Overflow พอดีนะครับผมรอบนี้แบบใหม่ โอเค ผมเลือกคนสุดท้ายนะ โอ้โห ชื่อ clan นี่อะไรเนี่ย อูม ผมว่าเขาจะไม่เรียก Bloodhound นะ เรื่องไม่เอ่ย ขอผมเถอะ No มาฮะ มาแล้ว กับ Bloodhound Young Blood นะ yeah Animation นะครับ ไม่เหมือนกัน นะฮะ เพราะเป็น skin lore นะครับ ผมว่าไอ้บังกะลอกับจิบราลตาควรจะเปลี่ยนนะ ผมว่าถ้าเขา อยากได้เงินมากขึ้น ผมว่า ถ้าเขา ทำแอนิเมชันแบบอยู่ใน Collection Event แต่อยู่แค่บาง skin นะผมว่าคนที่เปิดกล่องสุ่มอาจจะพยายามเปิดให้ได้อันนั้นเขาจะได้ ตังค์มากขึ้นนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาไม่ทำนะครับผม หรือว่าทางสถิติอาจจะโชว์ว่ามันไม่คุ้มหรือเปล่า ก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ตามนะครับ ผมรู้สึก Wingman ค่อนข้างมีปัญหานะ ยังไงก็ไม่รู้นะ ผมเล่นไอ้นี่ดีกว่า เล่นหลากหลายปืนดีกว่า มันเล่นปืนเดียวเดียวกันบ่อยๆ มันจะเบื่อเอานะฮะ ผมลองอันนี้ดีกว่าฮาบอกนะครับผม ยาวสักกระป๋อง ไปซ้ายไปซ้ายซ้ายมัน Let's go man โอเคโอเคไม่ได้ถ่ายมือนะฮะเพราะว่า รีวิวสกินนะครับอาจจะไม่ซีเรียสมาก
Picked up some materials.
ถ่ายมือแล้วผมเล่นยากกันด้วยแหละจริงๆเล่นไม่ค่อยสบายนะฮะเพราะต้องอยู่ตรงกล้องตลอด
Scanning the area.
อย่าแล้วกดสแกนผิดมันเห็นผมแล้ว โอ้โหคุมยากจริงฮาบอก เฮ้ย ไม่ นึกว่าทีมผมอ้วนๆไม่ใช่ โล้นทองโดนโล้นทองเล่นผมแล้ว โล้นทองคำ ใครมาช่วยผมไหมเอ่ย โอ้
One second, we got this.
เรสมีแอร์ลูมมาช่วยผมหายากมากๆ
They spotted me.
โอ้ยผมนึกว่ามันบวกมาแล้วผมก็เลยพีคเลย อย่านะอย่านะ
One moment, I must Phoenix Kit.
อย่านะ อย่ามา มันมาแล้ว
Reloading.
Let's go this way.
They spotted me. I'm taking shots.
ผมอ้อมให้ดีกว่า
Let us go this way.
เอาเด้เอาเด้
Need to recharge my shield.
I downed the hostile.
อยู่นี่อยู่ในนี้
Making contact with enemy.
เปิดสิครับเปิด ปืนนี้มันเปิดประตูไม่ได้นะถ้าปืนอื่นมันเปิดประตูได้
Making contact with enemy.
อ๋อไม่เห็นเลยปืน Energy เวลายิง แล้วก่อนมาแล้วอย่าเพิ่งตาย โอเค เมื่อกี้ผมยิงพวกตัวเองเฉยเลย ดีเกมนี้ไม่มี Friendly Fire เพื่อนตายเลย โอเคเราผ่านไปกันแล้วกับ Havoc เมื่อกี้โอ้โห ไม่รู้สิผมว่าปืนมันแรงแต่มันยิงค่อนข้างยากนะ ไปไหนดีปืนเลยต่อดีนะครับผมจะได้หลากหลายนะผมเล่น เขาชอบบุกระยะประชิดกับผมอะนะ ผมชอบ Peacekeeper ผมว่าสนุกเล่นนี่ดีกว่านะครับไม่ได้เล่นนานแล้วเล่น Repeater ดีกว่า โอเคไม่มียาด้วยแย่ละไปเก็บเอาดีกว่า โอ้ยมีสแกนอันเดียวโอ้โหผมทุ่มทุนกับปืนมากเกินไปหรือเปล่านะ ไป ลุยเลยนะครับ ลงไหมล่ะไม่ลงเหรอ
Picked up some material.
ฮะ โอ้ย เขาดาวไปคนหนึ่งแล้วใช้ได้ใช้ได้ ผมตามมาแล้ว เพิ่งตายพี่ Thrill Seeker นี่มันมันจริงเย้ ผมชอบนะอันเนี้ยผมเห็นคนชอบเล่น Sentinel กับไอเนี้ยไป combo ผมลองมันดีกว่า ไหนขอลอง Sentinel นะครับ Sentinel กับ combo ไอยานะแล้วผมก็อันนี้ด้วยอ่ะหมดตัวหมดตัวชาร์จก่อนเลย เอ้ยกดผิดรู้สึกชาร์จในห้องนี้มันจะ อ้าว โอ้ bug อีกแล้วอ่ะบางทีมันก็ให้ผมชาร์จบางทีก็ไม่ให้ ไหนชาร์จได้ไหมชาร์จได้ยัง อ้าว โอ้ยเกม bug อีกแล้ว อะไรครับเนี่ย เปิด map ก่อนโอเคอยู่ล่างหนึ่งบนหนึ่งโอเค โอเค
Picked up some materials.
เช็คให้ผมเช็คให้
Keeping a raven's watch on this area.
โอ้แม่น
My shields.
โอ้ยโหใจดีโอ้โหเรสคนนี้ ต่างจากเรสทั่วไป
One moment, I must use a Phoenix kit.
สุดยอด ผมนับถือคนช่วยเพื่อนแบบนี้
Hostile right here.
โอเคโอเค ออกมา
They spotted me. I'm taking shots. Reloading.
นี่มันรู้ เนี่ย
Need to recharge my shields.
มันรู้
Observing this spot over here.
Recharging my shields.
โอ้ย
Hostile right here.
Making contact with enemy.
โอ้โห โอ้โหเว้ย
Recharging my shields.
Contact with target.
Getting shot at. This time I'm hostile close.
มาแล้วผมมาแล้ว อย่าแล้ว
More enemies down. I have been contact with hostile.
โอ้ย อันสุดท้ายเพื่อชีวิต Yeah let's go วู้ เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนตายไปแล้วไม่ Young Blood น่าแอดไว้จริงๆคนแบบนี้แอดไว้ดีกว่านะฮะ โอเค Q5 ใช้ได้เลย นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กด subscribe เลยนะครับสำหรับวันนี้เจอโมซัมบิกฮะเจอกันครับ